ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ มากันที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้กันหน่อยครับกับทางด้านทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงของศึกลิเวอร์พูลครับออกมาปฏิเสธข่าวที่จะดึงตัวทางด้านนิติพงษ์จากการท่าเรือ เอฟซีเข้ามาร่วมทีมนะฮะโดยที่นาทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดครับได้ออกมาปฏิเสธข่าวคว้าตัวทางด้านนิติพงษ์ เสลานนท์เบคขวาจอมเติมเกมรุกจากการท่าเรือ เอฟซีเข้ามาในช่วงเลกที่สองครับแม้ทางด้านโค้ชแบนต้นตะวันศรีพานกุนซือใหญ่ของทีมครับเคยร่วมงานกับดาวเตะรายนี้มาก่อนก็ตามนะฮะโดยที่หน้าตำแหน่งดังกล่าวของแข้งเทพครับมีคิดซงโดเป็นตัวหลักอยู่แล้วครับแต่มีทางด้านพุทธินันท์วรรณศรีก็สามารถเล่นได้พุ่งโดยทางด้านมิก้าชนศรีก็สามารถขยับไปยืนแบ็คขวาได้เช่นกันอีกด้วยแหละครับและจากข่าวที่ออกมาครับว่าทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวทางด้านนิติพงษ์ เสลานนท์แบ็คขวาจากการท่าเรือ เอฟซีล่าสุดทางด้านแข้งเทพได้ออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวนะครับเนื่องจากในตำแหน่งดังกล่าวมีทั้งคิดซงโดเป็นเบอร์หนึ่งตลอดจนทางด้านพุทธินันท์วรรณศรีก็สามารถเล่นได้พ่วงด้วยทางด้านมิก้าชนศรีก็สามารถขยับจากเซนเตอร์อัพไปยืนได้เช่นกันแหละครับและสำหรับทางด้านนิติพงษ์ เสลานนท์ครับมีรายงานว่าเขาใกล้ที่จะหมดสัญญากับยอดทีมแห่งกองเตยซึ่งเคยมีทีมจากเจลีกสองของญี่ปุ่นทั้งทางด้านนายชาวอาซากิและทางด้านโทคุชิมะวอติสให้ความสนใจแต่กลับไม่มีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาให้กับทางด้านนิติพงษ์ เสลานนท์ที่ได้ลงในตัวจริงของยุคอากิระนิชิโนะในนามทีมชาติไทยอีกแล้วครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่หนองบัว พิชญ เอฟซีกันหน่อยครับไม่หนำใจกับเกมรุกเลยทีเดียวครับเมื่อความเคลื่อนไหวของตลาดนักเตะไทยลีกรอบที่สองในช่วงก่อนลุยเลกที่สองของฤดูกาลนี้ครับยังคงเป็นไปอย่างเข้มข้นครับและหลายทีมก็อยู่ในช่วงที่เร่งที่จะเสริมทัพเติมความแข็งแกร่งให้กับทีมก่อนกลับมาสู้กันใหม่ในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เลยฮะโดยที่หน้าล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ เอฟซีครับทีมน้องใหม่ไฟแรงของศึกลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังให้ความสนใจในตัวของกองหน้าชาวอาเซียนรายหนึ่งที่มีดีกรีระดับค้าแข้งในลีกยุโรปซึ่งติดทีมชาติหนึ่งในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งอาเซียนหรือรายการซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ณประเทศสิงคโปร์อีกด้วยแหละครับโดยที่หน้าทั้งนี้ครับแม้ว่าสโมสรพญาไก่ชนจะเพิ่งได้ตัวบาลอสทาเรดีกองหน้าชาวบราซิลประสบการณ์สูงที่มีดีกรีระดับดาวซัลโวไทยลีก สองพันยี่สิบ มาร่วมทีมแบบหมาดๆก็ตามนะครับต้องรอลุ้นกันครับว่าทางด้านนักเตะยอดดาวยิงคนนี้จะเป็นของทางด้านทีมชาติไหนแหละกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับหลังจากลงประเดิมสนามเป็นเกมแรกในศึกฟุตบอล Aff ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ สำหรับอุ้มธีราทร บุญมาทันครับเบ็กซ้ายทีมชาติไทยสามารถโชว์ผลงานได้อย่างน่ายอดเยี่ยมและมีส่วนสำคัญพาทัพช้างศึกเอาชนะทางด้านเมียนมาไปสี่ประตูต่อศูนย์ในเกมนัดที่สองเมื่อวันเสาร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาครับขยับขึ้นไปรั้งจ่าฝูงของตารางกลุ่ม A เก็บได้หกแต้มเต็มนะฮะโดยที่หลังจบเกมครับทางด้าน Aff ครับได้ออกมาชื่นชมผลงานของทางด้านเบ็กไซด์ยูโกมาแอฟมารินอสชุดแชมป์ดีกรีเจลีก สองพันสิบเก้า ที่โชว์ฟอร์มได้สมราคาก่อนจะให้โกอุ้มคว้าตำแหน่งผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดประจำเกมนี้ไปครองครับหลังจากเป็นนักเตะที่ทำสถิติสัมผัสและจ่ายบอลได้มากกว่าผู้เล่นทุกคนในสนามและสถิติอันดับหนึ่งอีกหลายๆอย่างนะฮะโดยชินาดเบ็กไซด์วัย สามสิบเอ็ด ปีครับออกสตาร์ทตัวจริงและช่วยทีมครบ เก้าสิบ นาทีครับมีสถิติสุดโหดในเกมนี้ครับประกอบไปด้วยสัมผัสบอล หนึ่งร้อยเก้า ครั้งจ่ายบอล แปดสิบเอ็ด ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสาม ครั้งจ่ายบอลพื้นที่สุดท้ายสำเร็จ สามสิบห้า ครั้งพาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย สิบหก ครั้งเปิดบอล สิบ ครั้งสร้างโอกาส เจ็ด ครั้งแย่งบอลคืนมา แปด ครั้งเคลียร์บอล สอง ครั้งและแท็กเกอร์ชนะไป สอง ครั้งเลยครับโดยชินาสำหรับทางด้านเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันครับผ่านการคว้าแชมป์กับทีมชาติไทยในรายการซูซูกิครับมาได้หนึ่งครั้งเมื่อปี สองพันสิบหก ในยุคของทางด้านโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนอกจากนี้ครับทางด้านโกอุ้มยังเคยติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์มาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อปี สองพันสิบสอง อีกด้วยเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่ความเคลื่อนไหวของตลาดนักเตะไทยลีกที่อยู่ในช่วงเปิดตลาดรอบที่สองกลางซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ละสโมสรก็เริ่มมีการเสริมทัพกันไปบ้างแล้วครับทั้งไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองก่อนจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในช่วงสองที่ต้นเดือนมกราคมของปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้เลยฮะโดยที่ล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่ามีทางด้านทีมดังจากศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกำลังให้ความสนใจในตัวของทางด้านเกียรติศักดิ์ชาวดอนผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทางด้านอุดรธานี เอฟซี ทีมฟอร์มแรงของศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับซึ่งทางนี้ครับอุดรธานี เอฟซี ครับในปัจจุบันลังอยู่อันดับสามของไทยลีกสองเวลานี้ครับโดยมีแต้มตามหลังอันดับที่สองอย่างสุโขทัย เอฟซี เพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นและนำอันดับที่เจ็ดอย่างทางด้านแพร่ยูไนเต็ดถึงสิบแต้มด้วยกันซึ่งมีโอกาสสูงที่จะติดอย่างน้อยท็อปหกในการลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้ในซีซั่นหน้านะครับและในขณะที่ทั้งนี้ครับฟอร์มการเล่นของทางด้านเกียรติศักดิ์ชาวดอนในทวารดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีครับนับว่าไม่ธรรมดาเพราะลงสนามไปเล่น สิบเอ็ด เกมให้กับยักษ์แสดในซีซั่นนี้ครับพร้อมทั้งช่วยอุดรธานีเก็บชัยชนะได้ แปด เกมเสมออีก สอง นัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเท่านั้นครับโดยเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด สาม เกมด้วยกันเลยครับและทั้งนี้ครับทำให้เขามีชื่อถูกเรียกติดทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาที่ประเทศมองโกเลียอีกด้วยแหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการดึงตัวทางด้านเกียรติศักดิ์ชาวดอนมาร่วมทัพในครั้งนี้ครับของทีมดังในลีกสูงสุดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างใดเพราะเจ้าตัวเกิดที่จังหวัดอุดรธานี เอฟซี และยังมีสัญญาอยู่กับสโมสรบ้านเกิดจนถึงปีกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ครับทำให้มีการหากย้ายทีมครับก็จะเป็นต้องซื้อตัวเนื่องจากยังมีสัญญาอยู่กับทีมอยู่เลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่โจนาธาน เข็มดีกันหน่อยครับฝากข้อความถึงทางด้านมาดามแป้งและทางด้านมาโน่โพกิ้งหน่อยครับ โดยที่หน้าทางด้านโจนาธาน เข็มดีกองหลังทีมชาติไทยครับได้โพสต์ข้อความขอขอบคุณมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมและทางด้านมาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชของช้างศึกหลังถอนตัวออกจากทีมในทัวร์นาเมนต์นี้แหละครับในขณะที่ปราการหลังวัย สิบเก้า ปีครับถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ แต่ยังไม่มีโอกาสประเดิมสนามให้กับทัพช้างศึกซึ่งในเกมนั้นแรกครับที่ทีมเอาชนะทีมมอริเต้ไป สองประตูต่อศูนย์เจ้าตัวถูกตัดชื่อออกจาก ยี่สิบสาม คนสุดท้ายครับแต่หลังจากนั้นโจนาธาน เข็มดีมีอาการป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลในประเทศสิงคโปร์ซึ่งภายหลังมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวป่วยเป็นกรดไหลย้อนครับก่อนตัดสินใจถอนตัวออกจากทีมชุดนี้ไปและเดินทางกลับไปยังประเทศเดนมาร์กทันทีเลยครับโดยที่นานล่าสุดกับทางด้านโจนาธาน เข็มดีครับเคลื่อนไหวเลยครับโดยการโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวครับเพื่อขอขอบคุณทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมและทางด้านมาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชของทัพช้างศึกนะฮะและทั้งนี้ครับมีข้อความว่าขอขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผมและทั้งนี้ครับทางด้านโจนาธาน เข็มดีก็พร้อมแท็กบัญชีของทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของทางด้านมาดามแป้งและทางด้านมาโน่ โพลกิ้งเลยครับและสำหรับทีมชาติไทยครับปัจจุบันรั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม เอ ในศึกทางด้าน Aff ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ จากผลงานชนะ สอง เกมติดมีโปรแกรมลงสนามเกมต่อไปพบกับฟิลิปปินส์ในวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้เลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้มากันที่ทีมชาติไทยของทางด้านฟิลิป โรเลอร์กันหน่อยครับสถานการณ์ปัจจุบันของทัพช้างศึกครับมี หก คะแนนเต็มจากการเอาชนะติมอร์เลสเต้ สองประตูต่อศูนย์และชนะเมียนมาไป สี่ ประตูต่อศูนย์พร้อมเป็นจ่าฝูงด้วยการมีประตูได้เสียที่ดีกว่าสิงคโปร์ที่มี หก แต้มเท่ากันแหละครับโดยชื่อนัดการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับมีนักเตะลงทำการฝึกซ้อมทั้งหมด ยี่สิบแปด คนโดยใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับโดยเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายและการเตรียมร่างกายพร้อมลงสนามในเกมต่อไปเลยครับและก่อนการฝึกซ้อมครับทางด้านฟิลิป โรเลอร์ครับเบ็คขวาของทีมชาติไทยจากการท่าเรือ เอฟซีครับก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่าผมมีความสุขมากกับการได้เข้ามาร่วมทีมกับชุดนี้ในตอนนี้เพราะทุกคนมีคุณภาพสูงมากครับและการซ้อมมีคุณภาพสูงและทำให้ผมรู้สึกสนุกครับและทั้งนี้ครับสองเกมก่อนหน้านี้ครับผมเองได้ติดตามการเล่นของทีมชาติไทยมาโดยตลอดผมคิดว่าทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากแต่เส้นทางยังอีกยาวไกลครับเพราะมีอีกหลายเกมและเกมแรกมันไม่ง่ายเลยครับและเกมล่าสุดเราก็ทำได้ดีขึ้นครับและหวังว่าจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้เลยฮะ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ